มาถึงแล้วพี่น้อง พ่อของพ่อใหญ่พายพี่น้องมาดูโอ้ยล้างจนกล่อง ล้างจนกล่อม
แม่เขามานั่งกลางคนละแหละ
บ่ พอเท่า ทยิบ จะไปเอาจอกยางไซมาบ่
บ่ แม่เขาบอกลุยลงไปเอารถอยู่ห่านนะ
เขาปีนห้านเด้อพาหน่อยไปหาหมอ
ทางน้ำแข็งน่ะ
นั่น อีนะก็จะว่าสิได้ไปกันมาจากอีกี่กันเด้ ต้องพายไปหลัดดอง
หน่วยนี่อยู่พี่เมื่อวานนี่กับบุญมาแตงนี่ยังบ่มาอยู่ ยังบ่ลงมาเนี่ยเขาลงได้หลายได้บ้านเขาได้ซาวไป ซาวไปตอนเมื่อวานน่ะเขาลงมื้อนี้เลยเขาจูนเขาว่า
เออ
เปิดงานบุญงานอย่างไรเนี่ยผมเล็กมันแปลตั้งนี่พูดตะบุญกันแล้วว่าแถวนี้แต่ว่าอยู่ฮอดหน้าเขาบ่จะ ฮอดทางกู
บ่อยก็ไปซ้อนแบบภาพเมื่อแต่เพื่อนั้นภาพ
บ้านเจ้านี่ฮอดเดือนห้าก็บ่มาฮอดแต่งนี่นะโตโตไทยมาบอกให้เพิ่นแล้วสามหน่วยผู้ใด
เราเถาเนาะเถาแล้วเรายังแข็งแรงอยู่ไว้ไปแจกแจก
ยึดอยู่พี่
ตอนไม่ใช่ลวดกานะขี่รถลงมากันไม่สาวไม่สาวลวดกา
พ่อใหญ่เลย
บอกโทรมาทุกคน
ใจ
อลีสิ
ไทยเนี่ยมาเกียร์โทรมาพี่โลด
ไม่ใช่เจ้าบ่าวเจ้าแพ้วคน
มาตามไปบ้านเออว่ามันโซ่เลยมาตามไปเอา ถามหน่วยทางผู้ไทยว่าพ่อผู้ใดผู้ใด โอเคคน
โอ้ยสูบยาควันตดตนเนาะ
บอกไทยบ่ได้ยากยังบ่มาพวกน่ะ เออมาแท้โลดมาแท้ เอาแล้วในเมื่อที่สองนั่นก็ว่าให้ลงมา ให้มาแท้ คือมันว่าไปพักที่สามเย็นเลยผมมาเลยไป ท่านแล้วแล้ว มาพักเดือนสามมาพักไปเรื่อยๆ มาบุญโตบุญ
ปูแล้วอันอัน มึงสิใส่ส่งนะบ่ผูกแขนน่ะ บ่ได้จักที่ไปยัง บ่จักทั้งแม่ใหญ่แม่ใหญ่ก็บ่นอนก็สิหาอีวันมาปูจ้ะ พาตะอุก สินก็บ่มีธรรมดาค่ะ สินแพงค่ะบ่มีค่ะ
นั่งทาก่อน
นี่แหละ
เตรียมมาแล้ว
การประกาศที่กูอยู่บ่
มาเพียงเลยเออ
เอาเลย
เออ
เด้อ
เออนี่ของจุมเรา
ไง
สินที่นุ่งก็บ่มีเซาสินลูกสาวแม่ตานุ่งกับปานนี้หู้ยพี่น้องเอ้ย
เนี่ย เออ คือว่าแต่งมางามเดี๋ยวตรงนี้แล้ว เออ มันของแท้ถ้าคนแต่งมา
ไม่ใช่เจ้าบ่าว
กันคอแต่ก่อนตัวขึ้นได้ใส่หลัง มันโตมันขึ้นน้ำมัน
โอ้คันคอเขาจะงามเนาะ ว่าเขาจะเห็นมาอย่างงามเด้อ คันคอเขาจะนะ เป็นกระโจมคักแน่พี่น้อง
เจ้าเจ้ายินเราเลยเนี่ย เจ้ายินเรา ไปจอกได้จอก
ไป
ให้มันชี้มึงดู เราลิตรหาซิป
แนวแนวแนวมัน ตามธรรมดาเนี่ย มันมีอยู่แล้วคำนะแต่ว่าเจ้าพ่อเจ้าแม่เพิ่นว่าบ่มีแล้วก็ บ้านก็อิงตาม
โกงหมด
โกงหมดมือแต่งสามสิบล้าน
กันมื้อคือว่าสิบห้า ว่ากันมื้อคือว่าขึ้นมือแต่งสิบห้าล้าน
มันมัน
บอกกับ
ตามฮีตของบ้านว่าคันบ่มีคำแล้วคันว่าข้างมันมีคำ
บ่ว่ามื้อนั้นว่าขึ้นสิบห้าล้านคำบ่มีมีงัว สองโตกินตัวหนึ่งไว้ตัวหนึ่งบอกกันมื้อนั้นได้
บอกว่านั่นนะ
เออว่ามื้อนั้นได้ เออมาเปลี่ยนใหม่แล้วก็ยัง
มา
เออ
อันว่าเจือนคาดองกะ
ว่าว่าว่านะตัวนะว่า
สามสิบล้าน
กระดองรวม
แล้วพอว่ามือแต่ง
มือแต่งคือสิบห้า
สิบห้าบอก
เออ
นา
นี่นะ
เออ
กันแล้วแล้ว มื้อนี้พักชูมื้อนี้ก็ เพิ่นหลายแล้วมันบ่มีเนาะพักชู ได้ห้าล้านบ่โอ้บ่ได้ดอก
สามร้อย
ว่าแล้วเบิ่งทาแห้งอยู่แล้วจะสิทำได้แล้ว
ตัวได้เดียว
ได้เข้าได้เลย สองล้าน ฮะ สองล้าน
เอาตาเราโลกง่ายเอาง่าย
ลงกันสิบห้าติ
ง่ายโลก ว่าจะสิบสามล้าน แต่เขาคือดีสามล้านแล้ว เออฮีตของเว้าแปลว่าเว้าให้ฟัง คำสัตย์นี่มันมีสี่ตัวแล้วแล้วตัวหนึ่ง ยังเหลืออยู่สาม หัวผักสูตัวหนึ่ง สินห้า ควายบักทุน และ หัวผักสูในมือแต่งนี่แม่นเอามามอบ หัวสินห้างอยู่บ่ที่นี้ถาม
พี่น้องอาจจะบ่ได้ยินเขาเจ้าเว้ากันเนาะเดี๋ยวสิสรุปให้ฟังเด้อพี่น้อง
แล้วควายบักทุนนั่น สองปีห้ามสามปีหม้อ สิเป็นเอาตามเว้า
ตามเว้า
พยายพายไปเว้ากับเขาเจ้าก่อนนะ พยายพายไปเว้ากับเขาเจ้าก่อนแล้วว่า จะเว้าปิ้นก็บ่ได้นะ เออเราบ่ถามเราไปผู้เดียวเราว่าเลย
บ่ไปกันเจ้าบอกไปนะ
ไปผู้เดียวเราก็บ่เว้าผู้เดียวเลย
ยางมาได้นะ
อืม
แต่ลุงดีเลยยังมีคำ
คันเว้าแล้วแล้วเขาเจ้าไปถือคำเราเว้าบ่ได้บัดนี้ โอ้ย ถ้าเขาเจ้าฐานะเขาเจ้าไปกลัวเพิ่นอยู่แล้ว เว้ากันบ่ลงโตพี่น้องพ่อใหญ่พายเราไปเว้าก่อนแล้วค่าดงค่าดองแล้วบัดนี้ในบ้านเขาเจ้าเว้าตามฮีตคองบ้านเฮาแล้วมันบ่ได้ส่ำบ้านเฮาบัดนี้ แบบ เอาตามพ่อใหญ่พายเว้า
มือแดง ผ้าไก่สองผ้าผ้า
อืมฮอดแล้ว
ตัวสิบสามผ้านี่เป็นผ้าผ้าเงินนะจ๊ะเงินตา ผ้าละร้อย
ถ้าฟังเขาเจ้าสรุปเนาะถ่ายนี่ก็บ่เข้าใจดอก จะสรุปจั่งสิถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง
ได้สินสอดค่าดองเป็นเงินสามสิบล้าน คำบ่มี
ค่าดองสามสิบล้าน
วันนี้ขึ้นพร้อมตัวเท้าในมือในมือแต่ง สิบสามล้านคำก็บ่มีเนาะ วันนี้ขึ้นมือมือขอคือมือนี่สองล้าน คำบ่มี วันนี้งัวกินมือมือแต่งรองในหนึ่งโตชิ้นห้าง ยัง สองโตเนาะเป็นเป็นชิ้นห้างสี่โต วันนี้
ที่น้ำตัวที่นี้สาม
วันนี้งัว งัวทุนบ่มี วันนี้อิงตาม บ้าน มีพัก
สรุปสรุปก็คือค่าดอง
อิงตามที่คล้องเนาะบ้านนี่มี
สามสิบล้าน
พาเขาสิบห้าพาไก่
วัวสองโต
พาไก่น่ะสอง
บ่มีทองพี่น้อง
เออ วันนี้